สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับก็คือเราจะไต่ rank ฟรีไฟ นะครับจะไต่จนกว่าเราจะขึ้นแดงกันนะครับท่านผู้ชมครับไปดูคลิปเรากันเลยดีกว่าครับ เปิดเกมมานะครับยิงดาวไปหนึ่งตัวนะครับผมแล้วหลังก็เข้ามาครับสักพักเพื่อนเราก็ down ไปนะครับแล้วสุดท้ายเราก็แพ้ไปครับตอนนี้นะครับแม่ใช้อยู่นะครับโอ้โหมาตอนเกือบตายเลยครับท่านผู้ชมครับแล้วหลังจากนั้นก็เปิดเข้าไปเลยครับแล้วสุดท้ายก็หัวโยกนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปก่อน down ไปหนึ่งตัวครับขึ้นชาร์จไปเลยนะครับ down ไปอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าคนละครั้งเออเข้าชาร์จไปอีกนะครับผมก็เป็นปืนอะไรนี่แหละแต่ที่รู้เป็นปืนชาร์จนะครับเขาก็ร่วงไปนะครับสุดท้ายก็ชนะไปครับผม นะครับตอนนี้นะครับผมก็แม่ใช้อีกแล้วครับโอ้โหไม่จบไม่สิ้นจริงๆเลยแม่ใช้อันนี้นะครับผม เออแล้วก็ยิงไปอีกครับแล้วก็เหลือสองตัวสุดท้ายครับเรียบร้อย ครับตอนนี้นะครับคือตาที่เราจะแพ้เขานะครับดาวไปหนึ่งตัวนะครับผมแล้วดาวไปอีกหนึ่งตัวครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งมาครับโอ้โหผมร่วงไปเลยครับ เพื่อนเราก็มานะครับจังหวะนี้ก็เป็นสองหนึ่งนะครับเพื่อนยิงดาวหนึ่งตัวนะครับผมแล้วตัวสุดท้ายครับเพื่อนเราก็เก็บไปได้ครับยื้อชีวิตเราไปอีกครับมาตอนนี้นะครับแล้วก็เพื่อนก็ยิงดาวไปหนึ่งตัวนะครับผมขึ้นไปชาร์จไปช่วยเพื่อนครับดาวไปแต่ว่าเพื่อนตายไปก่อนนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับก็ยิงดาวไปอีกหนึ่งตัวนะครับเหลือตัวสุดท้ายนะครับก็เจอเขาแล้วครับผมแล้วก็ออกมาฝั่งนี้นะครับแล้วสุดท้ายเราก็เก็บเขาไปได้นะครับ นะครับตานี้นะครับยิงดาวไปอีกหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ไปช่วยเพื่อนครับดาวไปอีกหนึ่งตัวนะครับสักพักเราก็ชนะไปนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็ขึ้น Diamond สามหนึ่งดาวแล้วนะครับท่านผู้ชม มาครับเราก็ยิงกับเขาก่อนนะครับโอ้โหอยู่โอ้โหดาวไปอีกหนึ่งตัวครับแล้วเราก็วิ่งเข้ามาข้างในครับผมยิงไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยิงอีกครับเขาก็ดาวไปนะครับแล้วก็ข้างหลังครับไม่ไหวแต่ว่าเพื่อนเราก็มาพอดีนะครับผมก็เลยเก็บตัวนั้นไปได้นะครับท่านผู้ชม ถัดมานี้ครับก็โค้งให้เพื่อนก่อนเลยนะครับผมยิงดาวไปแล้วนะครับท่านผู้ชมตัวสุดท้ายครับเพื่อนเราก็เก็บไปได้ ครับตอนนี้นะครับก็ขึ้นไปเลยนะครับโอ้โหให้เพื่อนแบกครับท่านผู้ชมครับเหลือเพื่อนเรานะครับผม ตัดมาฝั่งขวาครับโอ้โหสุดท้ายก็ไม่รอดครับแพ้ไป ครับตอนนี้นะครับก็ยิงดาวไปหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ยิงตัวไกลไปนะครับแต่ว่าเพื่อนก็ช่วยยิงเหมือนกันนะครับสุดท้ายก็ชนะไป นะครับตอนนี้นะครับโอ้โห ครับเออ ก็เพื่อนมาเหลือตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เพื่อนเราก็ดาวมาพอดีครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมแล้วเราก็ชนะไปแล้วนะครับส่วนแรงเราก็อยู่ไดมอนด์สามสองดาวนะครับท่านผู้ชมมาครับผมตาที่สามนะครับยิงดาวไปหนึ่งตัวนะครับผมแล้วเขาก็ตรงนั้นแหละครับดาวไปอีกหนึ่งตัวนะครับจังหวะนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งนะครับเพื่อนดาวไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับแล้วก็เข้าหัวพอดีครับท่านผู้ชมครับไม่ได้ลากเลยวิ่งมาใส่ เออครับตอนนี้ก็ยิงไปอีกครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ยิงไปครับแต่ก็ยิงไม่ค่อยโดนเลยนะครับไม่รู้ทำไมนะครับท่านผู้ชมครับ มันก็ปกติมันจะโดนแต่ไม่โดนนะครับเออแต่เพื่อนเราก็เก็บไว้ได้แล้วกันนะครับ แต่มาตานี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมคนเดียวครับแพ้ไปอีกแล้ว ครับผม อันนี้ก็เหลือผมเป็นคนเดียวอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับคือก็ไม่ได้ไม่รู้เพื่อนก็ตายเลยก่อน คือแม่ใช้อะเออไม่ง่าย ครับมาตานี้นะครับก็ยิงเขาไปก่อนสกอร์เท่ากันนะครับสองสองส่วนเขาเป็นบาเลตนะครับยิงทักทายแล้วมาโอ้โห นะครับแต่ว่าเราก็ยิงดาวได้หนึ่งตัวเราไม่เล่นกับเขาครับบาลีนี่ตัวสุดท้ายนะครับเราก็ร่วงไปนะครับแต่ว่าเพื่อนเราก็เก็บไปได้ครับผม ตัดมาตานี้นะครับผมเราก็ยิงเขาดาวไปอีกนะครับผมแล้วก็ลงไปช่วยเพื่อนข้างล่างนะครับผมแล้วก็แต่ว่าเขาโดนระเบิดแล้วนะครับหรือตัวสุดท้ายครับเพื่อนเราก็เก็บไปได้นะครับผมในที่สุดแล้วก็ชนะไปนะครับผมส่วนแรงค์เรานะครับก็อยู่พลาตินัมสาม สามดาวนะครับท่านผู้ชม มาครับผมตาที่สามนะครับผมเราก็ยิงดาวไปหนึ่งตัวนะครับผมเขาจะเอาเคียวฟันเรานะครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็ยิงเขาดาวไปครับแล้วเราอ่ะก็ยิงดาวไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมเหลือตัวสุดท้ายเราก็ไม่รอดครับ ตัดมาตานี้นะครับผมเราก็ดาวไปก่อนเพื่อนเลยนะครับผมแต่เพื่อนเราอะครับก็โดนระเบิดตายไปแล้วเพื่อนเราก็ยิงดาวหนึ่งตัวนะครับผมสุดท้ายก็ไม่รอดครับ ตัดมาตานี้นะครับผมผมก็ช่วยเพื่อนยิงได้หนึ่งตัวนะครับเพื่อนได้คิวไปตัวสุดท้ายครับผมก็เป็นคนเก็บไปได้นะครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็ยิงไปก่อนนะเพื่อนขึ้นมาพอดีนะครับก็ดาวไปแล้วผมก็มาชุบเพื่อนครับตัวสุดท้ายนะครับเพื่อนเราก็เก็บไปได้ครับผม ตัดมาตอนนี้นะครับผมผมก็ยิงเข้าหัวไปเลยสิครับอืม ครับตอนนี้นะครับเราก็ไม่รู้ใกล้ชนะเขาหรือยังก็ไม่รู้เหมือนกันระเบิดมาครับท่านผู้ชมครับ ก็ดาวระเบิดไปให้กับเขาครับผมส่วนเพื่อนเราอ่ะก็ไม่รอดนะครับในที่สุด ครับตอนนี้นะครับผมเราก็ขอไปอีกนะครับเขาก็ตั้งไอวอลสองด้านเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยิงเขาดาวนะครับท่านผู้ชม นะครับแล้วเราก็มาชุบเพื่อนครับแล้วก็ไปชาร์จเขาเลยนะครับไม่ต้อง กลัวหรอกครับเออไม่ต้องกลัวเข้าชาร์จเขาเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเกือบตายเหมือนกันเลยครับท่านผู้ชมครับดาวไปครับเพื่อนเรายิงดาวไปหนึ่งตัวตัวสุดท้ายครับเพื่อนเราก็เก็บไปได้ครับส่วนแรงเราก็เป็นไดมอนด์สามสี่ดาวนะครับผมมาครับผมตาสุดท้ายนะครับก็ยิงดาวไปหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ช่วยเพื่อนยิงได้หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ขึ้นชาร์จเลยครับก็มีตัวข้างหลังนะครับแต่ว่าเราก็ last shot เพื่อนได้ครับหนึ่งตัวครับ ครับตอนนี้นะครับก็ยิงไปก่อนเลยนะครับหลังก็เข้าครับก็ร่วงไปเลยนะครับสุดท้ายเราก็แพ้ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับก็โพสให้เพื่อนด้วยปืนฟาร์มาสนะครับผม แล้วก็ยิงครับแล้วก็เคาะไปดาวไปนะครับท่านผู้ชมครับตัวข้างล่างครับท่านผู้ชมครับข้างล่างดาวไปหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวตัวสุดท้ายเพื่อนเราเก็บไปได้ครับ ถัดมาตอนนี้นะครับผมก็ยิงบีหน้าท่านผู้ชมครับแล้วก็มีตัวที่จะเดินมานะครับเพื่อนเราก็เก็บไปได้ครับผม ครับตัวนี้ก็ยิงอีกนะครับผมตั้งไว้ดีกว่าเพราะว่ามีตัวนั้นด้วยเข้าชาร์จเลยครับไปเอาก่อสร้างมาจากผมครับผมตัวสุดท้ายครับแล้วก็เก็บไปได้ ครับมาตอนนี้นะครับผมก็ยิงดาวไปหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ยิงอีกครับผมแล้วก็ว่าจะปาระเบิดครับแต่เพื่อนมาตั้งไอวอลผมก็ท้อว่าจะตั้งทำไมก่อนโอ้ย เนาะตัวสุดท้ายครับก็เก็บไปได้ไม่เป็นไรครับเราชนะให้อภัยเขา แล้วแรงเรานะครับก็อยู่ไดมอนด์สามห้าดาวนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมผมจะลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็เสาร์นะครับท่านผู้ชม